เรียกว่าคิดอะไรไม่ออกยกให้ทูเย็นนะครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม ในศึก Challenger Cup 2024 คัดไปแข่งขัน VNL 2025 นะครับ แมตช์แรกของเวียดนาม เจอกับเจ้าภาพอย่างฟิลิปปินส์เวียดนามก็ทุบชนะไป 3-0 เซตนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหนทางในการไปเล่น VNL 2025 นั้น ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับสำหรับเวียดนาม ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของเวียดนามใช้ได้เลยนะ คือวันนี้เวียดนามเนี่ยลำอวนเนาะยกให้แต่ทูเย็นซะส่วนใหญ่นะครับทูเย็นก็ทุบแบบยก 10 ตบไป 9 ได้ 9 คะแนนเลยพลาดนิดเดียวเองนะครับ เปอร์เซ็นต์ในการตบทำคะแนนของทูเย็นคือสูงมาก
ABC was there, but did not see action. The set. Unstoppable, and we now arrive at match.
ทีนี้นะครับพอเวียดนามชนะปั๊บก็จะมีกระแสของฟิลิปปินส์นะครับที่เขา พูดถึงทูเย็นว่าเธอเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงที่แท้จริงนะครับแอดมินก็มองว่าเอ๊ะทำไมเวียดนามไม่แบบโชว์หรือว่าแสดงผลการตรวจที่มันชัดเจนไปเลยว่าทูเย็นเป็นผู้หญิงให้มันจบๆไปให้ทุกคนหายสงสัยกันเถอะอะไรอย่างเนี้ย เวียดนามก็ยังเก็บเอาไว้อยู่การก้าวขาความคล่องเนื้อคล่องตัวมันก็เหมือนผู้ชายอะเนาะแต่ก็แบบเขาอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอยากให้เวียดนามแบบโชว์ความบริสุทธิ์ผุดผ่องโชว์ให้คู่แข่งได้รู้เลยว่าทูเย็นเนี่ยเป็นผู้หญิงจริงๆนะครับให้มันจบๆไปเนาะโดยส่วนตัวนะครับแอดมินเนี่ยใจของแอดมินเชียร์เวียดนามนะครับอยากให้เขาไปเล่น VNL ให้ได้ซึ่งเวียดนามเองก็มีความฝันของเขานะที่จะไปเล่น VNL 2025 ในขณะที่ทีมชาติไทยเองนะครับก็มีความฝันไปเล่นโอลิมปิกเนาะ แต่ละชาติก็จะมีความฝันของตัวเองนะครับก็รอเชียร์แล้วกันเนาะใกล้เข้ามาแล้วครับอีก2แมตช์เท่านั้นเวียดนามจะทำได้หรือไม่ก็ติดตามกันยาวๆครับ